เน้นก๋วยเตี๋ยวนะ เพราะว่า มันทำเองอะค่ะ อยากจะรู้ว่าอร่อยหรือเปล่า แผ่แป้งเป็นแผ่นก็ได้ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานเนี่ยไม่ได้มาสอนทำก๋วยเตี๋ยวหลอด แต่มาบอกวิธีทำเส้นใหญ่ทานเองแบบง่ายๆค่ะ เอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวหลอดก็จะน่าทานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูนะคะว่าขั้นตอนง่ายมากเลยค่ะ เราจะเริ่มจากผสมแป้งข้าวเจ้านะคะหนึ่งส่วน แป้งมัน หนึ่งส่วนนะคะ ผสมน้ำ ปกติน้ำอุณหภูมิห้องปกตินะคะ หนึ่งส่วน คนทุกอย่างให้เข้ากัน แป้งละลายดีแล้วนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปเลยค่ะ คนทั้งหมดละลายแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วเดี๋ยวเราจะพักแป้งทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ แป้งก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะใช้กระทะเทฟลอนในการทำเส้นใหญ่นะคะ เราจะเอาน้ำมันทาลงบนกระทะบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ หยอดแป้งลงไปในกระทะเลย แล้วเดี๋ยวเราจะ ให้ มันทั่วถึง ทั้งผืนนะคะ เกลี่ยเกลี่ยแป้งได้แบบนี้แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ อบแป้งสักครู่นะคะ เราจะหาจานหนึ่งใบนะคะ ทาน้ำมันรอไว้เลยค่ะ เอาไว้สำหรับคว่ำแป้งที่ทำเสร็จนะคะ แป้งสุกทั่วแล้วนะคะ เราจะเอามาคว่ำไว้ในจาน และเดี๋ยวเราเกลี่ยให้แป้งเป็นแผ่นเซตตัวให้มันหายร้อนก่อนนะคะ แผ่แป้งเป็นแผ่นก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมดค่ะ เส้นใหญ่ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แกะออกมาเป็นแผ่นๆ พร้อมที่จะเอาไปทำผัดซีอิ๊วราดหน้า ก๋วยเตี๋ยวหลอดได้หมดเลยค่ะ หน้าตาดี เหนียวหนึบ ประมาณนี้ค่ะ หั่นเป็นเส้นพร้อมใช้งานค่ะ แม่ครัวก็ขอชิมหน่อยนะคะ เน้นก๋วยเตี๋ยวนะ เพราะว่ามันทำเองอะค่ะ อยากจะรู้ว่าอร่อยหรือเปล่า อืม เหนียวหนึบ อร่อยมาก เพื่อนๆคะ แม่ครัวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามเขาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ